ทำไมจึงเรียกว่าหน้า กริ่งจีน เหมือนเอามาจากเมืองจีนหรืออย่างไรและเรียนถามท่านมนตรีประธานนะ เช่นองค์นี้เป็นต้น
ครับ คือไทยกับจีนมีการติดต่อค้าขายกัน กริ่งปวเรศก็เป็นพระที่ถอดแบบมาจากจีน เพราะฉะนั้นก็มี แล้วก็ไทยก็คบค้ากับ ต่างชาติเยอะ ก็เลยมีหน้าไทยบ้าง หน้าจีนบ้าง หน้าฝรั่งบ้างหน้าไทยอะไรหลายๆหน้าก็ อย่างนี้
การตกแต่งนี้ที่ของกริ่งที่มาจากเมืองจีนจริงๆนี้มีไหมครับ หรือว่าเป็นลักษณะพิเศษของพระกริ่ง
พระกริ่งปวเรศคือเราส่วนใหญ่เราก็ตกแต่งกันในเมืองไทยเข้าใจว่าคงจะเป็นฝีมือ
ปวเรศ
ช่างหลวงเป็นผู้สร้าง เพราะฉะนั้น ฝีมือความเรียบร้อยความละเอียดจึงดีกว่ากริ่ง ไอ้ที่ วัดต่างๆสร้าง
อันนี้เป็นพระกริ่งนวเรศ หน้าจีนหญิงนะครับ
ครับ
หน้าจีนหญิงลักษณะจงบอกว่าพระเกศของท่านเนี่ยจะคมนะฮะจะคมแล้วก็ตรง หน้าผากท่านก็จะ มี ร่องแล้วก็มีจุดให้เห็นนะครับนี่ลักษณะของพระกริ่งหน้าจีนหญิงครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยในสร้างในปี 2434 ครับ
ครับ
เนี่ย ครับ
อันนี้ มีลักษณะอะไร ที่บอกว่าเป็นพระกริ่งฮะเพราะว่า พระกริ่งโดยทั่วไปมักจะมีบัวหลังคู่แล้วก็มีการตอกโพหยดน้ำ แต่ ในกรณีพระกริ่งองค์เนี้ยพิเศษเนี่ย เราไม่เห็นลักษณะของ บัวหลังคู่ และรอยหยดน้ำ ทำไมอาจารย์จึงเชื่อว่านี่เป็น พระกริ่งปวเรศเดี๋ยวให้ลุงช่วยอธิบาย
กริ่งปวเรศเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่จะมีบัวหลัง แต่มีที่ไม่มีบัวหลังก็มีครับ แต่ว่ามีน้อย นะ มีน้อย เพราะฉะนั้น ใครไม่เห็นก็ ถ้าไม่ได้ศึกษาจริงๆแล้วก็จะไม่รู้ว่าเป็นกริ่งปวเรศ ครับ
ครับอาจารย์ประเวศมีอะไรจะเสริมไหมครับ
ครับ คือถ้าสมัยสมเด็จพระกรมพระยาปวเรศนะฮะท่านก็จะมีลายมือจารนะฮะจารสมัยก่อนก็จะลึก จะเข้ากับเนื้อที่จารอยู่ในองค์พระครับ คือความเก่าของการจารเนี่ย จะ ผสมผสานเนี่ยจะเห็นรอยร่องรอย คมชัดและก็จะลึกนะฮะเป็นธรรมชาตินะเก่าถึงยุคจริงๆครับผม
สำหรับองค์นี้นะครับก็เป็น เขาเรียกกันทั่วๆไปนะฮะเป็นลายจุดหมุดทองนะครับ หมุดทองก็คือประดับไปด้วยหมุดทองนะฮะลายจุดก็คือ จีวรที่อาจจะตอกเป็นลายจุดเล็กๆหรือเป็นตอกเป็นลายดอกพิกุล เป็นต้นนะครับ นี่ก็เป็น หน้าจีนที่มีลักษณะ ตามที่อาจารย์ประเวศพูดไว้นะฮะ
ครับ
ลักษณะ
มีทั้งหน้าจีนหญิงและหน้าจีนชายครับ
ครับ จะมีหางคิ้วหางตาที่ชี้ขึ้นนะฮะ
ครับครับ ครับ
ซึ่งเป็น ลักษณะของคนจีน
สวยงาม อ่อนช้อย
ครับ
ช้อย
และทีนี้ทำไม ถึงมี หน้าจีนขึ้นมาใน พระไทย
ครับที่เมื่อสมัยก่อนที่มีโอกาสการค้าความเจริญรุ่งเรืองมาตลอดในรัชสมัยรัตนโกสินทร์นะครับก็เริ่ม
ครับ
พัฒนา เกี่ยวกับวัตถุมงคลต่างๆเนี่ยให้เกิดอัตลักษณ์ของพระเนี่ยจะแบ่งแยกเป็นหน้าจีนหน้า
อาหรับหน้าไทยพม่า
พม่าหน้าญี่ปุ่นและหน้าอินเดียนะครับก็จะมีหลายหน้าพอสมควรครับผม นั้นเมื่อเรามาสังเกต เราก็จะทราบว่าหน้าจีนเป็นยังไงหน้า ญี่ปุ่นเป็นยังไงแล้วก็หน้าพม่า หน้าอินเดียเป็นยังไงครับก็จะมีอัตลักษณ์ของพระแต่ละ องค์นั้นจะบ่งบอกถึง ความ รูปร่างลักษณะ ของพระแต่ละองค์ครับ
สำหรับองค์นี้ก็ที่ฐานก็มีจาน นะฮะเป็นลักษณะของจานพุทธซ้อนใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ
จานพุทธซ้อน
จานพุทธซ้อนครับ
จานพุทธซ้อน นะครับไม่ทราบว่าจะเห็นไหม ครับ แล้วก็ข้างหลังนี่ก็เหมือนกับเมื่อกี้ คือไม่มีบัวคู่แล้วก็ไม่มีรอยโค้ดไม่มีการตอกโค้ดหยดน้ำ คล้ายๆกับเมื่อกี้นะครับ องค์ต่อไปก็ เป็นนี่เป็นหน้าอะไรครับอาจารย์
ครับ
ชาย
อันนี้เป็นหน้าหญิงครับหน้าหญิงครับหน้าชายจะไม่มี
หน้าหญิง
ร่องคิ้วตรงนี้ครับ
ฮะ
และหน้าชายจะเรียบแล้วก็มีจุดนะ
ฮะ
สังเกต
ฮะ
เพราะนั่นหน้าจีนชายครับ
ครับ ให้ดูนานๆหน่อย
ครับ
เพราะว่านานๆจะเห็นสักครั้งหนึ่ง
ครับ
ต้องดูกันนานหน่อย ครับ ก็ ทีนี้ เราก็จะมาดูกริ่งจีนอีกประเภทหนึ่งนะครับ เช่นองค์นี้นะครับ เรียกว่า ห่มคลุม พิมพ์ห่มคลุมนะครับ คือที่ผมเคยอ่านเนี่ยก็ กริ่งที่ห่มคลุมเนี่ย อาจจะสร้างมาจากวัดเล่งเน่ยยี่ก็มีนะครับ ทีนี้เราทราบได้อย่างไรว่า พระกริ่งที่ห่มคลุมเนี่ยเป็นพระกริ่งปวเรศจริง ขออนุญาตยกขึ้นมานะครับ จะได้ ชี้แจงให้ดู
ครับ ท่านผมคุมนี้ก็เป็นวัดบวร แต่คล้ายๆกับเมืองกริ่งอย่างนี้ที่เรารู้ว่าเป็น สร้างที่วัดบวรถ้าเป็นเก่าแท้ก็คือ มีบัวหลังครับ ถ้ากริ่งจีนแล้วบัวหลังจะไม่มี เนี่ยนอกจากมีบัวหลังแล้วยังมีตอก เม็ดงา มีตอกเม็ดงา ซึ่งเป็นคล้ายๆเป็นพระเรียนแบบ
อาจารย์ประเวศมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ครับ ก็ถ้า <coughs> อันนี้สร้างในปีพ.ศ. 2434 นะครับผมครับเป็น คือเนื้อหาอัตลักษณ์ของพระเนี่ยทันยุค แล้วก็ยังมีจานอักขระอยู่นะฮะทั้งข้างที่ก้นแล้วก็รอบ ห่มคลุมนะฮะจีวรห่มคลุมเนี่ยนะครับ นะฮะทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะครับและที่ก้นครับ อันเนี้ยบ่งบอกถึงความเก่าของพระนะฮะในสมัยที่สร้าง 2434 นะครับ อันนี้หน้าอินเดียนะครับนี่หน้าอินเดีย
ครับ นี่ให้ที่เปรียบเทียบนะฮะ
ครับ
นี่คือลักษณะของหน้าอินเดีย เห็นความ หลากหลายของ พระพักตร์ นี่เป็นจินตนาการของ ช่างสิบหมู่สมัยโบราณ นะครับ อาจารย์ประเวศจะแนะนำอะไรนะฮะ
ครับ ก็ อัตลักษณ์นะฮะหน้าท่านจะออกเป็นแขกหน่อยนะฮะก็เรียกว่าอินเดียนะฮะนะ ท่าน ประธานท่านว่าไงครับ ในลักษณะของพระครับ
ลักษณะทาง ก็ มีหลายแบบครับหลายเมืองเนื่องจากเรา มีการค้าขายติดต่อกันหลายประเทศเพราะฉะนั้นเวลาช่างออกแบบก็ ออกแบบหลายๆหน้า เพื่อความสวยงาม
อาจารย์ประเวศจะแนะนำอะไรนะฮะเรื่องของ
ครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อนวะนะฮะที่ เนี่ยแล้วก็มีหมุดทองคำนะฮะอันนี้เป็นช่างที่ทำเป็นพิเศษนะครับสำหรับ ผู้ใหญ่ในสำนักนะครับผมก็จะเป็นมีหมุดทองคำในการที่จะ ต่อเข้าไปแต่ละองค์นะฮะเพื่อให้เกิดความสวยงามแล้วก็มอบให้กับ เจ้านายชั้นผู้ใหญ่ในวังครับ
บางท่านอาจจะสงสัยว่าไอ้นี่มันคืออะไรนะฮะ งั้นคล้ายๆกับนี่ เวลาเราไปร้านทองแล้วก็ เขามีแผ่นมี ไอ้ชิ้นเล็กๆกระดาษชิ้นเล็กๆเนี่ย อันนี้ก็เป็นการบอก อันนี้ คือเป็น เครื่องหมายหรือหมายเลขเฉพาะขององค์พระ ซึ่งองค์พระทุกองค์เนี่ย ได้มีการรับรองโดย อาจารย์ธีรศักดิ์ฉัตรทอง ผู้เป็นผู้เชี่ยวชาญ เรื่องพระกริ่งปวเรศ และได้เขียนตำราไว้โดยตรง แล้วเมื่อท่านรับรองแล้วท่านก็จะให้หมายเลข เพื่อเป็นการสืบค้นได้ในภายหลัง นะแต่ว่าในการที่ผมจะเอามาแสดงเนี่ยถ้า เอาใส่ไว้ในถุงพลาสติกเนี่ย มันจะดูไม่สวยงาม ก็เลยดัดแปลงมาเป็นเขียนเป็นแผ่นเล็กๆอย่างเงี้ย
ครับเป็นโค้ด
มันอาจจะดูเกะกะตาหน่อยนะครับ
รหัสนะฮะในการค้นคว้า
ครับ ครับ พระกริ่งปวเรศ หน้าจีนอีก อีกพิมพ์หนึ่งนะฮะที่เป็นพิมพ์ที่ก็หายากเช่นเดียวกัน คือพิมพ์ที่มีฐานยื่นยาวออกมานะครับ
ด้านข้าง
เขาเรียกว่าโดยเรียกกันเป็นชื่อเล่นๆทั่วๆไปว่าพิมพ์หางเป็ด
ครับ
นะอาจจะฟังดูไม่เพราะแต่ก็ดูคล้ายกันนะฮะเป็นหางเป็ด
ไป
ที่ยื่นออกมา
เลยนะ
แต่ก็มีอัตลักษณ์ทุกอย่างพุทธลักษณะทุกอย่างเหมือนพระกริ่งปวเรศวัดบวรยุคต้นๆนะครับ
กล้องนะ ลักษณะก้นแล้วก็ตรงนี้จะมองเห็นชัดยื่นมาครับยื่นมาเหมือนก้นเป็ดเลยครับ
อืม
นะฮะก้นเป็ดครับ
ก้นยื่นออกมาก้นยื่น
เนี่ยเป็นก้นเป็ด
ขอโทษนะฮะเอาให้เทียบให้ดูว่า ก้นที่ยื่นออกมาเนี่ย ต่างกันยังไง เอา
ตรงนี้นะฮะเนี่ย
วาง
ครับเนี่ย
เอาวาง
ฮะต่างความแตกต่างของก้นนะครับอันนี้เป็นก้นเป็ดนะก้นธรรมดานะครับผมครับ ลักษณะครับ อันนี้เป็น หน้าจีนชายนะครับหน้าจีนชาย ชาย
เมื่อกี้เราดูไปแล้วนะฮะ
ดูไปแล้วครับอันนี้ดูไปแล้วครับหน้าจีนหญิงนะครับผม
หน้าจีนชายกับหน้าจีนหญิงครับ ครับ
ครับ
โอเค
ก็มีเท่านี้นะครับ
ครับเรามีอีกไหมฮะ
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว
มีก็อีกอย่างก็คือนี่ทำเป็นพิเศษนะฮะ ห่มคลุมเหมือนกัน
ครับ
นะครับห่มคลุมเหมือนกันแต่อันนี้ใช้โลหะ สองอย่าง คือข้างบนนี่เปียกทอง และข้างล่างเป็นฐานเป็นเงิน ทีนี้ คลุมห่มคลุมนี้ก็มีการจานพิเศษนะฮะ เรียกจานว่าร5ปวเรศนะครับ ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่ง
ก้นเงินครับ
ก้นเงินครับ
อันนี้เป็นเงินเนื้อเงินนะฮะเป็นเงินนะฮะและอันนี้เป็นไปชุบเปียกทองใช่ป่ะ
เปียกทอง
ใช่ใช่
ท่าน ครับ
คือ
เนี่ย
หล่อเป็นเงินทั้งแท่งครับ
ครับ
แล้วก็ ชุบ ทองเฉพาะ องค์พระส่วนฐานไม่ได้ชุบเพื่อให้เห็นว่าเนี่ยสร้างด้วยเงิน
ครับ ครับ
ครับ
ลักษณะนี้คือเป็นการชุบทองทั้งองค์ใช่ไหมฮะอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
นี่ ชุบทองทั้งองค์
เขาเรียกหรือตามภาษาเขาเรียกเปียกทองใช่ไหมฮะ
ไอ้นี่อาจจะเป็นเนื้อ อาจจะเป็นเนื้อ
ครับ
นวโลหะ
ครับเดิมๆเป็นเนื้อนวโลหะแล้วไป
นะเนื้อ แล้วก็เปียกทอง
ชุบ เปียกทองไปชุบทอง
ชุบทอง
ครับ
ทีนี้พิมพ์นี้ก็มีความพิเศษคือตกแต่งพิเศษ ในลักษณะแบบจีน ก็คือมีสิ่งที่เราเรียกว่าประภามณฑลอย่างนี้นะครับที่ขึ้นมาอย่างนี้ นะ ก็ ในอดีตนี่อาจจะเป็น ฉับพลันรังสี หรือ ฝรั่งเรียกออร่าอะไรทำนองนี้นะครับแต่ว่านี่ทำเป็นศิลปะแบบจีนก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้
แบบ
ครับ
นี่หน้าปกนะฮะครับ
นี่ พิมพ์หน้าปกครับไม่ใช่หน้าจีน
ไม่ใช่หน้าจีนนะหน้าจีนจะเป็นปกครับมีปกมีปกครับหน้าจีนเหมือนกันแต่มีปกครับ
ไม่ใช่ หน้าจีนแต่ว่าเป็นปก ครับ
นะ ก็
นี่
ครับ
ก็ เป็นลักษณะของการหล่อครั้งเดียวนะฮะจะเห็นได้ว่า ตามขอบข้างเนี่ยมันไม่ได้ใช้กาวติด อันนี้จะเห็นว่าเป็นเนื้อเดียวกัน
หล่อทั้งองค์นะฮะหล่อทั้งองค์
หล่อทั้งองค์เป็นงานหล่อทำ
ครับ
ครับ ที่ฐานองค์นี้พิเศษมีที่ฐานนี่มีจาน ไว้เยอะนะ มีน่าจะมีนามพาธะและอะไรอีกบ้างก็ไม่ทราบ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ